พาชิมเมนูหลักร้อยกับวิวหลักล้านที่ Central Embassy ที่นี่คือร้าน Din Tai Fung อาหารจีนร้านดังจากไต้หวันที่มีมากกว่า 100 สาขาทั่วโลก และเมนูอาหารราคาไม่ถึง 300 บาทด้วยนะครับ เริ่มที่เมนูแรกกันเลยนะครับ กับ Xiaolongbao 18 จีบที่โด่งดังของเขาพิเศษมากๆนะครับ คือเขาทำแบบสดๆ ปั้นสดๆ นึ่งสดๆ ด้วยทีมงานที่ train มาแบบพิเศษ จนออกมาหน้าตาน่ากิน ซุปด้านในหอมหวานเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน 8 ลูกราคาแค่ 259 บาทเท่านั้นเองนะครับ และ 2 เมนูต่อมาที่อยากแนะนำเลยครับ เพราะตอนนี้เขามีโปรด้วย ถังเปาไส้เนื้อปูเมนูนี้ราคา 189 บาท และถังเปาหอยเชลล์และหมูสับราคา 139 บาท ขนาดใหญ่พิเศษ ซุปฉ่ำๆเน้นๆเลยครับ วิธีทานก็ง่ายๆนะครับ แค่เจาะจิ้มดูดแต่ระวังร้อนด้วยนะครับ เมนูนี้มีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ถึง 31 ธันวาคมนี้ และปิดท้ายกับ 2 เมนูสุดคุ้มที่สั่งมาแล้วตกใจกับปริมาณมากๆครับ ก็คือบะหมี่แห้งหน้าพอร์คชอปและข้าวผัดหน้าไก่ทอดกรอบสีทอง 2 เมนูนี้ราคา 289 บาท ชามใหญ่มากได้เยอะมาก รสชาติดีมีระดับสุดๆ อิ่มแน่ๆครับ ผมยืนยันได้เลย ใครมาทานเป็นมื้อเที่ยงเนี่ย เอาอยู่แน่นอนครับ ที่สำคัญได้ทานในร้านบรรยากาศดีๆ วิวสวยๆ บริการดีพรีเมียมขนาดนี้ ผมว่าความคุ้มแบบนี้ รสชาติแบบนี้ระดับ 5 ดาวเลยครับ แนะนำเลยนะครับ Din Tai Fung สาขา Central Embassy ครับ